ยืนกินนำกันนี่
ก็ไม่ไหม้ก็บอก
เขารอใครอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาวัด มาไหว้พระครับ มื้อนี้อยู่ที่จังหวัดสงครามครับผม เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวสิซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบก่อนครับ ไปไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณครับผม อ่ะ คอยติดตามกันครับผม พี่น้อง ได้ดอกไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปไหว้พ่อเวสสุวรรณ อยู่ไสพ่อเวสสุวรรณครับ
นะ ไหว้นะครับ ปักธูปไหว้ ส่วนเทียนท่านก็ปักด้านข้างได้เลยทั้งสองฝั่งนะ ท่านจะเห็นเชิงเทียนนะ เชิงเทียนที่ตั้งอยู่สูงก็ปักได้เลยนะครับ นะ หลังจากท่านไหว้เสร็จแล้ว ปักธูปเสร็จแล้ว ปักเทียนเสร็จแล้ว วัดจุฬามณี หลังจากท่านปิดทองลูกนิมิตเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะเดินออกมาแล้วท่านก็เดินยูเทิร์นเลยนะ เดินยูเทิร์นไปเลย ท่านจะเห็นธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนไหว้องค์เก่านะครับ ท่านเดินตามทางกลับมาเห็นนะครับ เดินเลี้ยวยูเทิร์นไปได้เลย ท่านจะเห็นเทียนดอกไม้ธูปเทียนแรก ท้าวเวสสุวรรณองค์แรกในวัดจุฬามณี สร้างตั้งแต่ปี 2532 นะ เปลี่ยนธูปเทียนตรงนี้ เช่นเคยนะครับ เช่นเคยที่ท่านใดที่มีปัจจัยที่อยากมีนะครับ ส่วนท่านใดที่เป็นปีชงยาวปีนะ ยิ่งต่อปีเลยนะครับ ท่านใดปีชง 100% เต็มนะ ในปีนี้นะครับ ว่าควรจะบูชาเหรียญชงอีกตัวไปเลยนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ที่มีโชว์นะ เจ็ดนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละวันไม่เยอะนะครับ ก็ลองเข้ามาเช่าบูชากันได้สำหรับเหรียญพ่อไทยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากจะเช่าบูชาเหรียญที่
บอกว่าซื้อมาจากพุ่น
จุดธูปแล้วอะ
พี่น้อง เสียงรบกวนได้เด้อครับ อยู่ในวัดครับ เดี๋ยวเฮาสิเข้ามาไหว้พระในโบสถ์ครับ
ตั้งกองบุญให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะ
สวยงามครับ ไปพี่น้อง ไหว้พระแล้วครับ เดี๋ยวจะออกไปแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้โบสถ์ก็เย็นร่มรื่นดีครับ เสียงดังเนี่ยเด้อครับ เพราะว่าโฆษกเพิ่นประกาศอยู่ตลอดครับ อยู่ในวัด
เราก็ได้มาต่อบุญไปนะฮะ เราก็ได้มา
ไหว้พระเรียบร้อย ไหว้พระแก้วท้าวเทพสุวรรณเรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้เราก็สิออกข้างนอกแล้วครับ
นะครับ
ไป
เรียนเชิญเลยนะฮะ เรียนเชิญ
อ่ะ พี่น้อง เราก็ได้กลับมาจากวัดแล้วครับบัดนี้ มาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวหาแล้วอยู่ได้กินทุกคนกินครับ มากินข้าวนำกันครับ พอดีมาฮอดเที่ยงพอดีครับผม สายัณห์ไปแท้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้มาฮอดก็กินข้าวกินน้ำกันครับผม ตำบักหุ่งครับ
กล้วย
มาฮอดก็ได้กินรถ
มาโลดแม่ บ่เผ็ดแต่กิน
นั่งเลย นั่งเลย
เอามาใส่
ป้าไปมื้อเช้านี่ บ่อยู่ห้องน้ำ มาเดี๋ยวหากุญแจแสดง
เอาเส้นลงให้เอื้อยแน่นอน
เดี๋ยวน้องให้เด้อ
เอาแบ่งเข้าไปที่เรา
บ่ บ่ บ่
เอาไปโลด ย้ายไป
ก็บ่เอา
ได้ดี
คุณทำไมตลาดชุมชน ตลาดบางปลา ผมเขาว่าท่านลงของอยู่ ท่านกาแฟรัวเรียรัวเรีย เขากำลังลงของขาย
ร้านนี้ใบหนึ่งอันบ่แบ่งไปสาว
เอาหยัง ยืนกินโลดเนาะ
หลายคนนึกกันมา
เดี๋ยวก็มานั่งหัวโต๊ะ ย่านไปจ่ายเงิน
ไปบอกงานเอากระเป๋าตังค์ของว่างเลย ที่จะแจกแล้วคนก็เป็นประสาทแล้วเจ้า เฮ้ย แม่
มาเลยจ้า มาโคเลในหม้อในถ้วยใหญ่เนี่ย
พอดีเลย
ได้อีกบ่พี่
ก็พอดี
โคเลเนี่ย
แม่ต้องไปยุ่งหัวโต๊ะไปเฮ็ดได้ไหม เออ จ่ายเงินก่อน เอามาเปิดนะ ว่าเป็นระเบียบอะ
คนไปเลย
ไล่แม่เขาจะจ่ายตังค์ยัง
กี่บาทนะ เรื่องมันไงแล้ว
ไม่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 
เรานอนรับตลอดแต่ก็ยังไม่ไป
นอนนอน
ไปหาสะกอนจะมา
มันใหม่ไปบ่เนี่ยเป้
เออมันใหม่
บอกทำไมเขาบอกได้เลยว่าอย่าเอาเพิ่งว่าลองลอง
แคบหมูแบบไม่ไหม้ไม่ไหม้
<laughs>
ไปหอดแม่กวางแบบจะกระทู้ภาษา
แซ่บอยู่แล้วแซ่บ
จะมาแบบนี้
เนื้อมันสดดีนะ
มาจ้าล่างมันเลยจ้าสุรัก
มาเลยจ้ะ เอฟเฟกต์ไปยังกันนะ
ยืนกินน้ำกันนี่
อะไรอยู่ก็ใหม่แล้วแต่อยู่ก็ใหม่แล้ว
ก็ไม่ไหม้เขาบอก
เขารอใครอ่ะ
เขาคือคนขยันนะ
ว่าจะบอกว่าใจ
เดี๋ยวจะแจกของ เอาพวกนี้ตามไป
งั้นยืนนี่ก็ได้
งามงามยอดนะ
นี่เขา
เออ
ขาทั้งไหน บ่โอ้ยแล้วก็ตัวขายกูเจ้าละแซ่บแซ่บหรอบ่แล้ววะ
เอาไปชิมก่อนกลับมาซื้อใหม่ครับ
ร้อยหยังกินรอดเอาว่ากินเขา
เอาเขาฉันหมุน
ก็เห็นขึ้นยอดนี่แหละ
แต่ยัง
กำลังขึ้นใหม่
เราเก็บตรงไหน
หาเอ็กไว้สิ
อย่าเอิ่มอย่าเอิ่มมันสิบ่ได้พักผ่อน
คนหัก
นอนบ่ได้พักผ่อนหลายมื้อเนาะ
มา
เออบ่ได้นอนเว้นหลายเดือนพักหลังมันบอกว่าจังซั่น
ไปวัดแล้วไม่ได้นอนเวร
เพราะว่าตัวแต่กูแหลกได้
ไป วันนั่งเล่นก็ไป เอาพัดหรือเปล่า ใช่
อ่ะพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนี่ยเนาะ ช่องช่างเดช ชาแนลครับผม สวัสดีครับ